ไม่ดีมาหากูสิ มาช่าง
น่ะ
โลกมันช่างเทาซะเหลือเกิน
เออว่ะ
เป็นคนเทา
ฮัลโหล
<laughs>
เสียงไหน
ไม่เสียงอะไรโคตรกระตุกอะ
อ่า
<laughs>
เปิดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ออกมา
แป๊บนึง
แป๊บนึงกำลังมา ตายกำลังมา
แป๊บนึงให้เราตายก่อน เดี๋ยวเราออกไป เชี่ยคมเกินเพื่อน
ขึ้น จะโดน
โคตรคม
ตาย ทีมนู้นน่ะเหรอ
Setting ไม่ setting เราเนี่ยมันคมจังวะ คมแบบเหมือนโปรอ่ะเพื่อน
มันไม่ใช่โปรหรอกเหรอ
มันคือโปรเพื่อน ออกละ